อบอะค่ะแต่ชีวิตนักศึกษาพยาบาลอะจะคือจะมีกรอบที่ใหญ่และก็หนากว่าคนปกติอะค่ะ
ครับผม
ก็คืออยากถาม
โอ้นั่นพยาบาลทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ก็คืออยากจะถามพี่เอ๋ว่า
มีหน้าตรงนู้นดูกรอบเยอะๆ
พี่เอ๋จะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะเผื่อที่แบบจะจะได้แบบออกจากกรอบได้บ้างนะคะ
แรกเลยความคิดที่ว่าชีวิตมีกรอบเนี่ยคือกรอบที่ใหญ่ที่สุด อันที่หนึ่งก็คือว่ายกความคิดนี้ออกไปก่อน ว่าชีวิตมีกรอบ เงื่อนไขหลายๆเงื่อนไขในชีวิตเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเองนะครับ ก็อีกอันนึงก็คือยิ่งไปคิดเฉพาะเจาะจงว่าคณะของฉันเนี่ยมีกรอบ รู้ได้ไงว่ามีกรอบมากกว่าถาปัตย์อะไรเงี้ย
กรอบเยอะมากค่ะหลายอันแล้วเป็น
เหรอทอดทอดบ่อยใช่ไหม เมื่อวานอ่ะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังแล้วกันนะครับไปซื้อหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The Creative Eye มั้งเออเขาพูดถึงตาที่สร้างสรรค์จริงๆมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าการมองเนี่ย มันมีผลต่อความคิดทั้งหมดของเรานะฮะ อ่านไปได้แค่สิบหน้าแค่นั้นบรรลุอะไรบางอย่างขึ้นมาเลยอยากเล่าให้ฟัง ชื่ออะไรนะ
ชื่อตุ้มค่ะ
ตุ้มลองมองรอบๆตัวในห้องนี้ คำถามแรกของหนังสือเล่มนี้คือเขาถามว่า คุณว่าเส้นคืออะไร คำตอบยอดฮิตก็จะบอกว่า มันคือจุดที่นำมาต่อกัน หรือมันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบ ลากเพื่อโยงระหว่างของสองสิ่งอะไรก็ตามนะครับ หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าโลกใบนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่มีเส้นนะ ถ้าเราจะบอกว่ามีเส้นเนี่ยเวลาเรามองไปตรงนี้เราเห็นเส้นที่เป็นตารางใช่ป่ะ เวทีเราจะเห็นขอบ เราเห็นขอบโต๊ะเห็นขอบร่างกายคนนะฮะ แต่เขาบอกว่า เวลาที่เราเห็นวัตถุหนึ่งแยกออกจากวัตถุหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้แยกด้วยไม่เคยแยกด้วยเส้น มันแยกด้วยความแตกต่างเนี่ย เช่น ไม้มันต่างจากไอ้สีขาวๆนั่นน่ะ เราเลยเห็นว่ามันเป็นเส้น โต๊ะ มันต่างจากอากาศ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยไม่ใช่เส้น บรรลุอะไรวะ สิ่งที่บรรลุคือว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแบ่งออกจากกันเลยอะฮะ อืมทุกอย่างอะ มันก็เป็นแค่เนี้ย แล้วก็เราเริ่มแบ่งมันเองว่าเนี่ยโต๊ะเนี่ยอากาศ ด้วยความต่าง